สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนตุรกีก็เริ่มเข้าสู่ หน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ มันก็ไม่ถึงกับหนาวมากแต่ก็คือเย็นแล้วนะคะ ช่วงตุลา พฤศจิกากุมภามีนาเมษา <laughs> นับ เดือนทงเดือนไทยลืมหมดแล้วโทษทีเนาะ ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาหกเดือนนี้ก็คือเป็นหน้าหนาวของตุรกีแล้วนะคะแต่ถ้าจะหนาวจัดก็จะเป็นช่วงพฤศจิกาธันวามกรากุมภาสี่เดือนนี้คือหนาวจัดมีเปอร์เซ็นต์ที่หิมะจะลงเยอะนะคะใครที่จะมาเที่ยวตุรกีก็เตรียมเสื้อผ้าอุ่นๆเสื้อผ้าหนาๆเสื้อโค้ทเสื้อวอร์มมาให้ให้ครบถ้วนให้ศึกษาให้ดีนะคะว่า ช่วงไหนหิมะลงช่วงไหนอากาศติดลบนะคะถ้าจะมาเที่ยวถ้าอยากจะมาเล่นหิมะก็ช่วงอากาศติดลบขึ้นก็จะได้เห็นหิมะสวยงามนะคะแต่ก็ไม่ได้มีทุกเมืองนะคะก็จะมีทางทางตอนเหนือหรือไม่ก็ทางอังคาราอิสตันบูลอะไรอย่างเงี้ยมีเมืองพิมพ์ก็มีนะคะ เออ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะพิมพ์จะทำเมนู ก็คืออยากกินมากนะคะ <laughs> อยากทำน้ำเงี้ยว ทำน้ำเงี้ยวแต่ดอกเงี้ยวไม่มีนะเออแต่มันก็ทำได้มันก็กินได้พิมพ์ก็เคยทำมาหลายครั้งแล้วนะคะมันก็อร่อยเพียงแค่เครื่องมันครบทุกอย่างตุ๋นให้มันนุ่มตุ๋นให้มันเปื่อยมันก็จะเป็น ขนมจีนน้ำเงี้ยวได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงพิมพ์จะไปซื้อพวกผักเครื่องเคียงมากินแนมกับขนมจีนเดี๋ยวจะไปตลาดนัดนะคะ เอ้าอะไรที่ละ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ตายแล้วพี่เอกมีอะไรเซอร์ไพรส์นิดหน่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่ตลาดนัดเลยค่ะ เอ๊ เป็น ชุด Tupperware ไม่ใช่ชุดเครื่องครัวเป็นพวกหม้อพวกกระทะอะไรพวกนี้ค่ะเป็นหิน แกรนิตของตุรกีนะคะสินค้านี้คือใช้ดีมากทำกับข้าวไม่ติดกระทะไม่ติดหม้อเครื่องทอดนี่ก็คือแทบไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะคะ มันจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อย เทเลแต่ช่วงนี้ของมาดามโคโค่กับของคาราจาเนี่ยจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะพิมพ์ก็สอยมาในราคาแปดร้อยบาทเบาๆนะคะทุกคนค่ะเย้ thank you so much my husband
Welcome.
<laughs> มาดูกันค่ะว้าวอันแรกเลยนี่กระทะ ทอดไข่ให้น้องซีเจเยอะนี่ค่ะเป็นหินแกรนิตประมาณนี้นะคะทุก คน
Granite, yes.
เออนั่นอะไร โมเน่ เป็น ทัพพีนี่คือหนึ่งเซตนะคะในราคาแปดร้อยเทเลคือถูกมากเป็นทัพพีสำหรับนะคะ ตะหลิวทัพพีนะคะ ฝาปิดจะเป็นแก้วโอ้งานนี้มีแตกอะ่ะ
İki buçuk. Çünkü yirmi yirmi aynen.
yirminin ne ayıydı o?
ดูเล็บ
Ağustos ayıydı galiba.
กระซวกหน้าตัว เอง
Altı ay bizimki büyük sizden.
Evet, ya Temmuz ya Ağustos ayıydı.
Aynen. Aynı çağlarda işte.
Evet.
นี่
Ne, ne var oğlum burada?
ไปตลาดกับแม่ไหมครับ Pazara gidelim mi? Beraber gidelim mi? No. Anne go, baba go together. Deniz burada, okay? Deniz here, okay?
Okey.
Deniz waiting here, okay?
Okey.
Be good boy, okay?
Okey.
อ่ะ promise. กำลังไปตลาดนัดกันนะคะทุกคนค่ะ ที่รักโชว์ตะกร้าหน่อย <laughs> เย้ภาษาเราไป go go to buy some vegetable for eat dinner tonight, okay? โอเค พี่เอ๋ยจะกินเป็นปลาทอดนะคะวันนี้
Abi bir gün kullandık ilacı. Kişniş.
ผักชีลาวอย่างสวยเลยเว้ย darling ชอบกระแสชีมีรากด้วยวันนี้พิมพ์ชอบนะคะ ปกติจะไม่ค่อยเจอรากนะ
Bakıyoruz abi.
เอา this one one this one one.
Bundan mı istiyorsun?
Evet. เอาอันสวยๆที่ที่รัก This one กูซะสองสองอ่ะ โอ้ย
Oraya doğru geçebilir misin? Orada hesaba baksınlar. yirmi üç. Ben yirmi sekiz alırsın. Öndeki ablaya. Bu abi bu.
พิมพ์มาซื้อองุ่นไร้เม็ดนะคะทุกคน ร้านนี้อร่อย เอเวสโลละสิบห้าเท อันนี้ก็อร่อย Aşkım bu inside var mı? ว่าเดี๋ยวพี่เอซื้อลูกแพร ลูกแพรโลละสิบห้าอร่อยมากเลยนะทุกคน นี่กรอบๆเลย
Güzellerinden koy onları çok böyle şöyle güzel güzel koy. Çocuk, çocuk var orada da.
ร้านนี้ก็มาจากประเทศบูลแกเรียนะทุกคน ร้านประจำพิมพ์ ถ้าเวลากินจะจะกินปลากระป๋องพิมพ์จะมาร้านนี้นี่นะคะนี่ พวกปลากระป๋องในมะเขือเทศพวกเนี้ย นี่อร่อย
Vatandaş olana kadar kalacak.
จากบูลแกเรียทุกอย่างเลย
beş yıllık yani.
ร้านประจำ
üç yüz veririm be ya.
อ่ะปีโป้ก็มีปีโป้
Konuş abi. üç yüz, üç yüze bağla, dört yüz çok olur da.
<laughs>
Ya biliyorum biliyorum.
Bunlardan al beş tane.
เดี๋ยวซื้อข้าวโพดไปให้น้องซีเจนะคะชอบกินมากข้าวโพดตก บุ๊บอ่ะบุ๊บอ่ะบุใส่กูใส่
Mix mix possible.
อันนี้ห้าฝากยี่สิบเค ซีเจชอบกินมาก สี่
Yok canım. Fot-
แล้วนะคะทุกคนคนเยอะมากนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ
Geliyor.
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน วันนี้พิมพ์ใช้เส้นเป็นเส้นราเมนนะคะ เป็นราเมน noodle นะคะ แทนเส้นขนมจีนนะคะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองนอกมันต้อง adapt เองหมดเลยนะคะทุกคน เพราะเส้นขนมจีนพิมพ์ไม่มี เส้นนี้ก็ชดเชยทดแทนได้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ น้ำเดือดแล้วไปลงกันเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ส่วนประกอบของเราก็มีไก่ พริกแกงอันนี้ก็ ทำเองพิมพ์อาศัยช่องฟิตไว้แข็งโป๊กเลยนะคะ <laughs> แล้วก็มีไก่สับมีมะเขือเทศเท่านั้นเองค่ะ เส้นขนมจีนคือได้แล้วนะคะ นิ่มกำลังสวยเลยเห็นไหม เส้นราเมนก็ใช้ได้ทดแทนกันได้เหมือนกันนะคะ พิมพ์ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะพริกแกงพิมพ์ลืมเอาออกมาจากช่องฟรีซนะคะ จากนั้นพิมพ์ก็ใส่ไก่สับไปเลยนะคะ ไก่ที่ผัดพอสุกนะคะ ก็ใส่ลงไปในหม้อซุปต้มเลยค่ะ อู้หู นะคะ จากนั้นเดี๋ยวพิมพ์ก็จะตุ๋นเข้าให้เปื่อยให้นิ่มเลยนะคะ เดี๋ยวพอใกล้ๆจะวางพิมพ์ก็จะมาใส่มะเขือเทศอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ใส่มะเขือเทศเลยนะคะทุกคน โอ้นะคะ ใส่เยอะๆค่ะ อร่อย ส่วนเมนูปลาทอดนะคะ ทุกคนพิมพ์ให้แฟนพิมพ์เป็นคนทำค่ะ แกถนัดนะคะ แกคล่องนะคะ ของพิมพ์แค่แค่ น้ำเงี้ยวพอนะคะ เนี่ยนะคะ มันจะเป็นปลาฮัมซีตัวเล็กๆ ก็จะทำง่าย ก็เอามาคลุกกับแป้งข้าวโพดเลยค่ะ ปลานี้พิมพ์ชอบมากนะทุกคน อร่อย เติมน้ำมันนิดเดียวค่ะ กระทะใบนี้ก็สำหรับทอดปลาฮัมซีหรือปลาตัวเล็กๆโดยตรงเลยนะคะทุกคน ก็จะเรียงกันเป็นวงกลมวงกลมนะคะ สุกแล้วนะคะทุกคนกลับด้านเลยค่ะ เออ ง่ายๆนะคะ
On top of that.
I wanna see ไหนเด่น เออน่ะ güzel จริงๆแล้วลูกชายต้องมาตั้งโต๊ะมานั่งโต๊ะด้วยนะคะทุกคน แต่นางยังไม่ตื่นค่ะทุกคน ป๊าป๊าหิวข้าวเลยกินกับแม่ก่อน เดี๋ยวน้องซีเจกินตามทีหลังนะคะ ถ้าตื่นทันก็มากินพร้อมกันเลย แฮ่ professional
Açıyorum. Open.
ว้าว ว้าว ฮัมซีทอดนะคะทุกคนเรียบร้อย ส่วนน้ำเงี้ยวของพิมมาดูกันค่ะ ชุมนั่น ร้อนๆเลยนะคะ น้ำเงี้ยวแต่ไม่มีดอกเงี้ยวนะ เออ ไก่เปื่อยๆร่อนๆเลยนะคะทุกคน นี่ ใส่ไก่สับแบบแน่นๆเลยนะคะ อืม อร่อยมากทุกคน
อร่อย
อ๋อ
อืม อร่อย อร่อยชอบ
อร่อยชอบ มีเอฟเฟกต์ด้วย พิมพ์ใส่เนี่ยนะคะ กระเทียมเจียว โรยหน้าหอม
Äh, ich glaube, ich tue täglich was oder mache ich anders.
Not same seaweed.
Aber er, er hat, äh, hat hart gemacht.
หมาน้อยเพิ่งตื่นนะคะทุกคน อาจื้อมายารุ มาเพิ่งตื่นกินได้ไหมลูกกินได้ไหม กินได้ กินได้ก็จะเผ็ดนะปากปากเป็นแผลลูกก็จะร้องไห้ อืม อาจื้อลูกเผ็ดไหมครับ แสบปากไหม ปากเป็นร้อนในอ่ะลูกไม่ค่อยกินน้ำ อืม ตื่นแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวยังไงพิมพ์จะป้อนข้าวน้องแล้วนะคะป๊าป๊าทำปลาให้นะคะหวังว่าทุกคนจะถูกใจคลิปนี้นะคะหมาน้อยเพิ่งตื่นร้องไห้งอแงนะคะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้พิมพ์และครอบครัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับชิโด วายอารมณ์ไม่ดี <laughs>